วันนี้ก็จะเอาข้าวที่แช่ขึ้นจากน้ำนะคะ หลังจากที่หว่านไว้ หลังจากที่แช่ไว้เมื่อวานตอนเย็นค่ะ วันนี้ก็จะยกขึ้นมา วางข้างบนนะคะ เพราะว่าจะเตรียมหว่านข้าวพรุ่งนี้ค่ะ
วันนี้ก็ได้เวลา เอาข้าวที่แช่นะคะ เมื่อวานนี้เอาข้าวแช่ไปนะคะ วันนี้ตอนเย็นก็จะเอาข้าวขึ้นมาแล้วค่ะ เพื่อที่จะทำการหว่านในวันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน คือก็จะได้เวลา หว่านข้าวแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เตรียมไว้ค่ะ ในการเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ของเมล็ดข้าวที่แช่ไว้นะคะ คือเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เราก็ได้ทำการแช่ข้าวนะคะ แช่ข้าว ในน้ำทั้งกระสอบเลยนะคะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นตอนเย็นเหมือนกันค่ะ เราก็ ยกกระสอบข้าวขึ้นมาพักไว้ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ยกกระสอบข้าว มาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เรายกกระสอบข้าวมาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบนี้นะคะ ใส่บัวรดน้ำ แล้วก็ราดลงไปค่ะ เพื่อที่จะทำการ เร่งรากของ เมล็ดข้าวนะคะ ให้เม็ดข้าวงอกดีเสมอกันนะคะ ทุกคน ปีที่แล้วก็ใช้แบบนี้ค่ะ ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ ข้าวนี่ก็จะทำการหว่านพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำการเตรียม เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงราดค่ะ เพื่อเร่งรากนะคะ ตรงนี้จะมีอยู่สองกระสอบนะคะ ที่เอาขึ้นจากน้ำก็เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เวลาเอาออกก็ไม่ต้องเอาออกหมดนะคะ ทุกคนเอาออกดึงแค่หน่อยเดียวค่ะ แค่บัว แค่ปลายบัวสอดเข้าไปลดได้ก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะอีกถุงหนึ่งนะคะ ปีที่แล้วก็ใช้ค่ะ ใช้ทุกปีเลยนะคะ ในการใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบนี้นะคะ ก็สรรพคุณเขาก็ช่วยเร่งรากค่ะทุกคน ไม่ต้องแกะหมดนะคะทุกคน เอาแค่ปากบัว สอดเข้าไปในนี้ค่ะ เพราะว่าคืนนี้เราต้องปล่อยเขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ ถึงจะเปิดหมดค่ะ แล้วก็ทำการหว่าน สาเหตุที่ไม่ให้เปิดหมด เพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนเผื่อกระสอบข้าวล้มค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะหก ในคะนานะคะทุกคน เปิดแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำใส่บัวรดน้ำนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ แค่ประมาณครึ่งบัวหรือกะเอาค่ะ ประมาณไม่ถึงครึ่งก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนในหนึ่งกระสอบเราจะใช้อันนี้ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแค่ ครึ่งขวดนะคะ เทไปเลยนะคะ แค่ครึ่งขวดพอค่ะ แล้วก็ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ทุกคน เราใช้เราทำเองก็สามารถใช้ได้ประมาณนี้ค่ะ ได้เยอะๆเลยนะคะ ไม่มีพิษมีภัยนะคะ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่ แล้วเราก็ใส่บัวรดน้ำนะคะ สอดเข้าไปในปากกระสอบนะคะ พยายามลดให้ทั่วๆค่ะ ค่อยๆลดไปนะคะ ขยับกระสอบกันนิดนึงนะคะ บางคนก็อาจจะก่อนจะมานะคะ ก็ อาจจะมีถังใหญ่ๆ แล้วก็เอาจุลินทรีย์เทไปในถัง แล้วก็แช่ข้าวในนั้น แล้วก็ค่อยยกใส่รถอีแต๊กมา อย่างนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ นี่นะคะ อีกกระสอบหนึ่งนะคะ ปีที่แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ก็แช่ที่บ้านก่อนนะคะ แล้วค่อยยกออกมา แต่ปีนี้จะ นาจะไกลบ้านสักนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยสะดวกค่ะ ก็เลยทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ใส่ไป ราดไปให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเราปลูกผักนะคะ ก่อนที่เราจะหว่านเมล็ดเราก็สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการแช่เมล็ดพันธุ์ผักได้เหมือนกันนะคะ ก็จะทำให้งอกดีเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ใช้ผ้ายางติดไว้นะคะ เพื่อฝนตกกลางคืนค่ะทุกคน เพื่อที่จะไม่ให้กระสอบเปียกฝนอีกนะคะ แล้วก็จะทำให้หนักด้วย แล้วก็อาจจะทำให้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราไหลไปหมดนะคะ เราก็จะปิดไว้แบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการเร่งรากของเมล็ดข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปตรงนู้นอีกที่หนึ่งค่ะ ก็นี่ก็เย็นมากแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการราดเมล็ดผักนะคะ เพื่อให้เมล็ดผักงอกได้ดีนะคะ ก็ทำง่ายๆประมาณนี้นะคะ เพียงใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแช่ในเมล็ดข้าวนะคะ แต่อันนี้ <coughs> บ้านอยู่ไกลค่ะทุกคนก็เลยไม่ได้แช่ไว้ในถังที่บ้านก่อนนะคะ ก็เลยเอามาแช่ในนาแล้วก็เอาจุลินทรีย์ราดไปแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหลืออีกสามกระสอบนะคะ ที่เราจะเอาขึ้นนะคะทุกคน
นี่ค่ะท่านผู้ชม ข้าวที่เราแช่ไว้ แล้วก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงราดนะคะ ก็รากก็งอกดีนะคะทุกคนนี่นะคะ จะเห็นเป็นตาสีขาวๆนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ช่วยในการงอกของเมล็ดข้าวค่ะทุกคน นี่นะคะงอกดีมากๆเลยค่ะ ก็จะเห็นเป็นรากงอกออกมานะคะ เป็นสีขาวๆ เม็ดก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นการงอกที่ดีนะคะทุกคน นี่นะคะ หลังจากที่เราแช่ข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาหว่านข้าวกันนะคะ ก็จะใช้เครื่องหว่านข้าวสะพายหลังค่ะ นี่ก็เป็นการหว่านอันแรกของวันนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็นเครื่องพ่นข้าวนะคะ เสียงดังมากเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องก็ นานแล้วนะคะ หลายปีแต่ก็ยังใช้งานได้ดีค่ะ
เราก็จะ อีฝั่งนู้นจะไปหิ้วมันทำไมพี่หน่อย ฝั่งนู้นไปหิ้วมาทำไม ฝั่งน้อยเหลือไว้ไม่เป็นไร
หน้าที่ที่ทำอยู่ตอนหว่านข้าวนะคะ ก็จะทอยข้าวใส่กระสอบค่ะ ให้พอดีหนึ่งถังนะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ หัวท้ายเป็นจุดๆค่ะ เพื่อความสะดวกต่อคนหว่านนะคะ แล้วก็จะทำให้การหว่านข้าวเร็วขึ้นสะดวกขึ้นค่ะ
นี่นะคะ การหว่านข้าววันนี้ก็เอาของกินติดมาด้วยค่ะ ก็มีน้ำมีกล้วยน้ำว้านะคะทุกคน นี่ค่ะในน้ำมีหอยเชอรี่ด้วยค่ะ นี่ก็คือไข่หอยเชอรี่นะคะ สีชมพูสวยมากค่ะ การหว่านก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถึงนาอันนี้แล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือข้าวที่เราทอยใส่กระสอบไว้นะคะ ส่วนกระสอบนี้ก็ เอาไปทอยอีกไว้ทางด้านนู้นอีกกระสอบหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีหลักด้วยนะคะ หลักก็ใช้ ใช้ปักค่ะกันหลงแนวนะคะ เดี๋ยวต้องย้ายอันนี้ค่ะไปไว้ ทางนู้นนะคะ แดดยังไม่ออกเลยค่ะทุกคน น่าจะประมาณ เก้าโมงสิบโมงแล้วนะคะ วันนี้ดีค่ะ วันนี้แดดไม่ค่อย ไม่ค่อยออกดีค่ะ
นี่ในนาก็ยังมีขุยไส้เดือนด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นดินที่ดีค่ะ ก็เป็นนาล้างตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่มีคนทำเป็นปีกว่านะคะ ไส้เดือนก็สร้างหลังสร้างขุยค่ะ นี่ไข่ไส้เดือนเต็มเลยค่ะทุกคนตามคันนานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่หว่านข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะดึงน้ำออกจากนาค่ะ หลังจากที่ตอนก่อนหน้านั้นน้ำเยอะเลยค่ะทุกคนเต็มทุ่งเลย ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่าเราดึงน้ำออกหมดแล้วค่ะ ถ้าขืนปล่อยไว้ก็ข้าวก็จะเน่าเสียไปนะคะ เพราะว่าข้าวที่เราหว่านวันนั้นเริ่มแตกตานกกระจิบแล้วค่ะ เริ่มมีรากออกนิดๆนะคะ หว่านเสร็จเราก็ต้องทำการดึงน้ำออกตอนเย็นนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งวันกว่าๆค่ะกว่าจะดึงน้ำเสร็จนะคะ ก็จะตั้งเครื่องทิ้งไว้สามที่ค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นเครื่อง ติดกับหัวรถอีแต๊กนะคะ เป็นนาค แล้วก็จะมีเครื่องบิ๊กสองเครื่องค่ะ อยู่ด้านนู้นเครื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่มุมท้ายนี้อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ที่เห็นขาวๆตรงนู้นนะคะ ทุกคนตรงป่าตรงนั้นนะคะ ก็จะ ไว้หน่อยค่ะ ทุกคนถ้าเรา ดึงน้ำออก อย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ต้นข้าวเริ่มงอกค่ะ เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ข้าวก็ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ค่ะ หลังจากที่เราหว่านนะคะ น่าจะประมาณได้ห้าวันหกวันเองนะคะ ก็เริ่ม มีสีเขียวให้เห็นบ้างแล้วค่ะ นี่นะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็น ต้นข้าวต้นข้าวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็ เริ่มงอกขึ้นมาแล้วค่ะ ด้านนี้นะคะจะหว่านก่อนหนึ่งวันนะคะ กับอันบนสุดนะคะ ส่วนอันนี้กับอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะหว่านที่หลัง ถัดจากอีกวันหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะเห็นสีเขียวเข้มกว่านี้แล้วค่ะ นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นสีแบบนี้เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนาข้าวนะคะ ในช่วงที่หว่านข้าวและก็หลังจากวันที่หว่านแล้วนะคะ เผื่อคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และแวะทักทายกันนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าจะมาอัปเดต และวิธีทำนาเก็บเล็กเก็บน้อยมาฝากเพื่อนๆใหม่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ